D03
D
อือฮึ
ความโดดเด่นของตัวละครในแอนิเมชันถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เรื่องราวในโลกนั้นๆดูน่าสนใจมากขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าตัวละครไม่น่าดึงดูด ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่มีทางชูให้เรื่องนั้นมีสีสันได้เลย แต่มันจะมีตัวละครอยู่ประเภทหนึ่งที่โผล่มาแป๊บเดียว หรือแทบจะไม่มีบทให้พูดเลยด้วยซ้ำแต่ดันแย่ง airtime ของตัวละครหลักไปได้แบบหมดจด ซึ่งตัวละครที่ว่าก็คือตัวละครสุดแย่งซีนนั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมขอฝากทุกคนคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ เอาล่ะ จะมีตัวละครตัวไหนที่ทุกคนรู้จักกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตัวละครแย่งซีนตัวแรก ขอยกให้กับ MVP ของเราจากคลิปแล้วแพรรี่ไปไหนแล้วกันนะครับ คือเจ้าตุ่นแพรรี่เนี่ยถือเป็นนิยามของตัวละครแย่งซีนได้ดีที่สุดแล้ว เพราะบทเด่นพอๆกับฟีเนียสกับเฟิร์บเลยล่ะ โผล่มาแต่ละฉากก็น่าจดจำมาทุกฉาก ยิ่งกับบุคลิกนิ่งๆ แต่โคตรเท่ ยิ่งทำให้แพรรี่มีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก เพราะได้ไป contrast กับตัวตุ่นที่ปกติจะเออแต่นี่มาอย่างเท่เลยทำให้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในตัวละครแย่งซีนที่คนรักมากที่สุดเลยล่ะครับ
เอาไว้ตายเถอะ ได้เท่าไหร่นะ15 เหรียญใช่ไหมฮะ โอเค นี่10นี่11แล้ว
และสำหรับตัวละครแย่งซีนตัวต่อไป บอกเลยว่าแค่เห็นหน้าเขาคนนี้ก็สามารถทำให้หลุดขำออกมาได้แบบไม่รู้ตัวเลยแหละครับ และตัวละครที่ว่าก็มาจากฉากนี้เนี่ยแหละครับ
0
3
เฮ้ยแฟลชฟังเรื่องตลกไหม
ไม่
คงไม่ต้องสาธยายกันมากนะครับ กับเจ้าสลอธตัวนี้จากเรื่อง Zootobia กับฉากในตำนานที่ทำเอาคนดูท้องแข็งกันมาแล้ว โดยเขามีชื่อว่าแฟลชใช่ครับแฟลชที่มีความเร็วเหนือแสงนั่นแหละครับ และที่มันตลกร้ายยิ่งกว่าก็คือสลอธได้มาทำงานราชการที่ต้องอาศัยทักษะความแม่นยำและความรวดเร็วสูงอีกต่างหาก คือก็เข้าใจพี่แกนะว่าทำเร็วที่สุดแล้วอะแต่จะให้โมโหแบบจูดี้ฮอปส์ก็ทำไม่ลงอีกเผลอๆถ้าเราไปเจอกับตัวเนี่ยดันจะหลุดขำเอาเองซะด้วยซ้ำไปและการปรากฏตัวแบบ cool ๆของแฟลชนี่แหละคือนิยามที่เรียกว่าโผล่มาซีนเดียวแต่ก็กลายเป็นตำนานได้อย่างแท้จริง
ไม่มีอะไรไม่ต้องเป็นห่วง เจอแล้วออกมาจากก้อนหินเราแกก็รู้ว่าเราไม่ชอบไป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 
สำหรับใครที่เคยดู Finding Dory แอนิเมชันภาคต่อของ Finding Nemo มาแล้ว น่าจะต้องสะดุดกับเจ้าแมวน้ำหรือสิงโตทะเลจอมขี้เกียจ2ตัวนี้อย่างแน่นอน โดยฟลุกกับรัดเดอร์จะเป็นคนชี้ทางให้มาลินและนีโมไปพบกับดอรี่ที่สถาบันวิจัยชีวิตทางทะเล แต่ที่ฮาก็คือระหว่างพูด พวกเขาจะชอบหันไปวีนใส่เจอรัลสิงโตทะเลอีกตัวที่ไม่เข้าพวก ซึ่งในสภาพที่หันไปตะคอกแล้วหันกลับมาคุยแบบสุภาพกับนีโม่ต่อเนี่ย ใครดูรอบแรกไม่ฮาให้มันรู้ไปเลย แย่งซีนตัวเอกไปสมิธเลยในฉากนั้น คืออารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละ ถึงจะดุยังไงยังไงก็ดุไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะทำอะไรก็น่ารักไปหมดนั่นเอง
ไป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 ไม่ต้องห่วงอะไรนะ ที่เหลือนั่นคือสถาบันวิจัยชีวิตทางทะเล
และพอพูดถึงความดุเกรี้ยวกราด ดื้อเงียบเนี่ย ทุกคนพอจะนึกถึงตัวละครไหนออกบ้างครับ ตอนนี้เรามีตัวหนึ่งในใจ และคิดว่าหลายคนก็น่าจะใจตรงกับเราแน่นอน ซึ่งก็คือเจ้าเหมียวในเรื่องลูก้าแอนิเมชันตัวล่าสุดจากพิกซ่านั่นเองครับ เจ้าเหมียวมาคิวิลลี่เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแย่งซีนที่มีคนจดจำมากที่สุดในวงการแอนิเมชันช่วงนี้เลยแหละครับ แถมยังถูกชาวเน็ตเอาไปทำมีมกันเพียบ เพราะว่าหน้าตาของน้องเนี่ย เอ๊ะ จะเรียกว่าน้องได้ไหมนะ เอาเป็นว่าหน้าตาของเจ้าเหมียวมาเควิลลี่เนี่ยเหมือนกับมันอย่างรู้ทุกอย่าง ฉันรู้ความลับแกนะ แกอย่ามาปิดบังฉันอะไรประมาณนี้เลย แต่ดันมาตกม้าตายเพราะถูกฟาดง่ายๆด้วยอาหารนี่แหละ ได้อาหารปุ๊บ เรื่องเงียบทันที ถือเป็นตัวละครน่ารักน่ารักที่แย่งซีนไปได้แบบไร้ข้อกังขาอีกตัวเลย
ข้างหลังอย่ามัวแต่เล่นกันสิ
และกับตัวละครอีกตัวที่มาแนวเดียวกันเลยอย่างเจ้ามอนชิในเรื่อง The mitchells vs the Machines ของ Netflix ที่ก็เป็นน้องหมาหน้าตากวนบาทาคล้ายกับแมวอย่างมาเควิลลี่นั่นแหละ คือจากที่ดูบุคลิกของน้องเนี่ยก็เชื่อแล้วแหละว่ามันกวนจริงๆ แถมบทที่ให้ก็ส่งซะด้วยนะทำให้เจ้ามอนชิน้องหมาปักอ้วนกลมกับพุงย้อยๆของเขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แย่งซีนที่สุดตลอดกาลบนโลกแอนิเมชันไปโดยปริยาย
ชีวิตนี้ไม่จับโจรก็เลียตูดตัวเอง ตอนนี้ไม่มีโจรเหลือแล้วด้วย
ถ้าพูดถึงเรื่องโมอาน่าสิ่งแรกที่ทุกคนน่าจะนึกถึงก็คือการให้เสียงพากย์ของ The Rock ใช่ไหมครับ แต่ความจริงยังมีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่และชอบขโมยซีนอยู่เป็นประจำก็คือเจ้าไก่เฮเฮที่รู้ตัวอีกทีก็ดันหลงมาอยู่บนเรือที่แล่นอยู่กลางมหาสมุทรแล้ว ซึ่งจากการดีไซน์ตัวละครให้มีหน้าตาเหลอหลาแบบนี้ ตาโตๆแบบนี้ท่าทางขี้ตกใจแบบนี้ ก็รู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกระสอบทรายในเรื่องโมอาน่าชัดๆ ทั้งโดนแกล้ง ทั้งเป็นตัวซวย และตัวโจ๊กในเวลาเดียวกัน ถึงจะไม่มีบทพูดเลย แต่ก็ขโมยซีนไปได้จนเป็นภาพจำไปแล้วว่า เรื่องโมอาน่ายังไงก็ต้องนึกถึงไก่ตัวนี้ คือมันแย่งซีนขนาดมีคนเอาตุ๊กตาเจ้าไก่เฮเฮมาขายแบบจริงจังเลยอะคิดดูละกัน ย้ายมาฝั่งของ Disney Princess กันบ้าง กับเรื่อง Frozen ที่อุดมไปด้วยตัวละครที่น่าจดจำมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าบลูนี่กิ้งก่าไฟจอมแย่งซีนประจำ Frozen ภาคที่ 2 กับความวายป่วงที่น้องสร้างครั้งแรกตอนที่ได้เจอกับเอลซ่า แต่พอได้เจอสายตาวิบวับวิบวับแบบนี้ เป็นใครก็คงโกรธไม่ลงแหละครับ โดยเจ้าบลูนี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เมืองนอกเขายกให้เป็น Character of the Year เลยนะครับ ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ คือเชื่อเลยว่าใครได้เห็นกิ้งก่าไฟตัวนี้ครั้งแรกต้องเผลอหลุดปากแน่ๆว่า นอน ใครเป็นสารภาพมาซะดีๆครับ
โอ๊ย
นี่ยังไม่รวมถึงตัวประกอบแย่งซีนอีกเพียบนะครับ ทั้งแมวอ้วนในคราบมนุษย์ลุงขี้บ่นจากเรื่องโซลที่ถึงจะพูดมากขนาดไหน เราก็หลงรักอยู่ดี หรือจะเป็นดองกี้จากเรื่องเช็คล่าสุดบ้องกับฟันคู่หน้าของเขา และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เห็นจะเป็นมังกรแดง หรือที่เราเรียกกันว่าจิ้งจกแดง อย่างมูชูในเรื่องมู่หลาน คือความโดดเด่นของมูชู เรียกว่าเป็น partner คู่กับมู่หลานมาเลยก็ได้ เพียงแต่เนื้อเรื่องมันเล่าชีวิตการเติบโตในมุมมองของมู่หลานมากกว่าเท่านั้นเองและถ้าพูดถึงตัวละครสมทบแย่งซีนแล้วล่ะก็ยังไงตัวละครตัวนี้ก็จะต้องติดมาอยู่ใน list อย่างแน่นอนสแครชจากเรื่อง Ice Age ถือเป็นภาพจำของแฟนๆแอนิเมชันชุดนี้ไปแล้วกับการวิ่งตามลูกโอ๊กและดวงที่ไม่เคยจะมีอย่างใครเขา ซึ่งความเปิ่นความฮาของเจ้ากระรอกฟันจอบตัวนี้เนี่ยสามารถครองใจผู้ชม และแย่งซีนเป็นของตัวเอง จนถูกบรรจุเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนชอบที่สุดไปแล้วล่ะครับ ซึ่งตอนแรกทีมงานก็กะจะตั้งใจให้สแครชเป็นแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งเท่านั้นเองแต่ดันมีแฟนคลับมากมายเทใจให้ซะอย่างนั้น สุดท้ายสแครชก็เลยถูกดันบทให้กลายมาเป็นตัวละครหลักอีกหนึ่งตัว และมีซีนเป็นของตัวเองในช่วงเปิดเรื่องตลอดก่อนที่ภายหลังจะถูกยกให้เป็น signature ของแอนิเมชันชุด Ice Age ในเวลาต่อมา ซึ่งเคสของ Scratch เนี่ยก็ไปตรงกับตัวละครอีกตัวหนึ่งพอดี จะบอกว่าตัวหนึ่งก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้เขามาเป็นแก๊งเลย Despicable Me คือเรื่องราวของอาชญากรที่ต้องการปล้นครั้งใหญ่อย่างการขโมยพระจันทร์ พร้อมด้วยสมุนของเขาที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่ และไฮไลท์ก็อยู่ที่กองทัพสีเหลืองอย่าง minions นี่แหละครับ ที่ภายหลังจะกลายมาเป็นมาสคอตตัวใหม่ของค่ายด้วยความป่วนปนฮาแบบวุ่นวายวุ่นวายหน่อย บวกกับเสียงพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของ minions ทำให้ตัวเขาจากที่เป็นตัวละครสมทบ เพื่อเสริมบารมีให้กับวายร้ายอย่างกลู กลับมีบทบาทสำคัญซะเอง ถามว่าตัวละครสมทบแย่งซีนตัวนี้โด่งดังขนาดไหน ก็ขนาดว่ามีภาคแยกเป็นของตัวเองเพื่อปูประวัติขยายจักรวาล และยังได้ผลตอบรับดีจนกำลังมีภาคที่ 2 อย่าง Minions The Rise of Gru อีกด้วยแหละครับ คือ minions ประสบความสำเร็จเบอร์นี้จริงๆ
Hein? Banana. Stuart? Macareno? Banana!
และเหล่านี้คือตัวละครจอมแย่งซีนที่ใครต่างก็เทใจให้ไม่แพ้ตัวละครหลักเลยนะครับ มีตัวไหนที่ทุกคนคิดว่าเป็นจอมแย่งซีนบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ ตัวละครที่เนรมิตขึ้นมาทุกตัวล้วนเกิดจากความใส่ใจ ความพิถีพิถัน รวมถึงความรักที่ถูกเติมเต็มจนเกิดเป็นตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาได้ เรามองว่าตัวละครทุกตัวล้วนมีคุณค่าในตัวของตัวเองอยู่แล้วแหละ จะบทเด่น บทรอง สุดท้ายพวกเขาก็มีตัวตนจริงๆในโลกการ์ตูนอยู่ดี ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวละครบางตัวอาจไม่ได้ถูกพูดถึงมาก ไม่ได้มีซีนอะไรเท่าไหร่ แต่เรากลับรักพวกเขาไม่ต่างกับตัวละครหลักเลย จริงไหมล่ะครับ